งไหนเก่งเก่งทำไง
สงสารใจ
อ๋อแกะเองเหรอครับเหรอ
ที่ไม่
แกะจุ๊บจุ๊บออกเองเหรอ
สี่
ใช่เปล่า
นะครับคุณผู้ชมครับ
อืมอ๋ออ๋อทำเสียง
โน้ตนายก
อืม
พื้นที่ไปเก็บมาคุณผู้ชม
อืม
แต่ละปี
ยังจุ๊บอีกเหรอโตเป็นหนุ่มแล้วอะจุ๊บอีกเหรอ
รายเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ จุ๊บจุ๊บเหรอ
ใดที่ไม่มีญาติ
ไหนยายจ๋าอยู่ไหนไหนเอเอยายดิกล่อมยายก่อนเร็ว
สิบปีแล้ว
ไหนกล่อมยายดิเอเออ่ะ
แล้วนะฮะ
กล่อมดิเออ
ผู้เสียชีวิต
อืม
กล่อมยายกล่อมยายก่อนเร็วเอเอก่อน เอเอก่อน ไหนกล่อมไงกล่อมไง
น้อยไม่นอนนะ
อ๋อกล่อมไงอ๋ออ๋อกล่อมอย่างเงี้ยเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอเอไหนกล่อมก่อนเร็วร้องกล่อมก่อน
เพิ่งนำเสนอข่าว
จะบอกว่าทะเลาะกับยายทุกเช้านะคะ หรือของเล่นใช่ไหมคะคุณยายคุณยายก็ตามเก็บ
อยู่ที่
ใช่เปล่าเหรอ
ศพนะครับ
หืม
ไม่ใช่ทุกอย่างเลย
พงหญ้า อยู่ในคูน้ำเล็ก
ยายเพลียเลยค่ะนี่แค่ช่วงครึ่งเช้าจะเที่ยง
ๆตอนนั้นไม่รู้
ยายหมดแรงแล้วค่ะ
ไหนหากันไม่เจอหาญาติไม่เจอก็เอามาไว้ที่นี่ หกปีผ่านไปครับถึงได้มีการ ชันสูตรมาว่าเป็นออย แล้วก็ขุดศพขึ้นมาไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
เดวเดวอยู่ไหนลูก ไหนพี่เดว พี่เดวอยู่ไหนครับ อ๋อพี่เดวนอนอยู่ อ๋อเดวเดวนอนอยู่
ไม่ต้องรื้อ อ่ะพี่แดว
พี่เดวนอนอยู่
ฟัด
อ๋อ พี่เสือไหนไหนพี่เสืออยู่ไหน
ไม่เจอแล้วก็มาอยู่ที่นี่
ฮะ
สี่พันศพ
พี่เสืออยู่ไหนลูก เรด้า
บอกไปนะฮะคนที่มา
พี่เดวอยู่นั่นแล้วพี่เสืออ่ะหืม พี่เสืออยู่ไหนครับไหนไหนพี่เสืออยู่ไหน พี่เสืออยู่ไหนอะลูก ฮะ พี่เสืออยู่ไหน หืม ไม่อยู่
ครู่เดียวค่ะช่วงหน้ายังไม่จบนะคะคุณเอ๋ปรินากับคุณบุ๋มปนัดดาค่ะ
นี่ไงข่าว
คุณเอ๋เนี่ยท้าคุณบุ๋มให้ลงสมัครสสเขตราชบุรีมาวัดกันเลยต้องมาดูค่ะว่าคุณบุ๋มจะตอบยังไง และอีกเรื่องเอ๊ะแล้วดาบตำรวจสภ.เมืองพัทลุงจะเรียกเงินแม่ค้า
มือไหนโดนตีโยนออกไปอ่ะมือไหน หืม มือไหน มือไหนเนี่ยมือไหนมือไหนหืม
งั้นกินเมจิบัลแกเรียเพื่อประโยชน์ที่นี้ทานโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียที่มีจุลินทรีย์ ดี แอล บี เอส สายพันธุ์จากบัลแกเรียแท้ เมจิบัลแกเรียพร้อมไหมครับ
หัวเว่ย วาย ห้า พี กับราคาสุดคุ้ม หัวเว่ย วาย หก พี ดีไซน์สุดคูลด้วยสเปคที่แรงเกินต้าน นี่แหละสีสันของชีวิต นี่แหละหัวเว่ย วาย หก พี เป็นเจ้าของหัวเว่ย วาย หก พี ได้แล้วถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ครีมกันแดดต้อง เค เอ เค เอ ซี